สบายดีป้าลุง
ຖືກບັງຄັບໃຫ້แกงเห็ดสู่แม่กินมื้อนี้
ใช้เห็ด
เอาตำข้าวเบือให้แม่ก่อน นะ ครกนะลูก ตำครกน้อย เฮียนเฮ็ดแล้ว ใหญ่เป็นสาวแล้ว นั่นข้าวเบือทางหลังนะ พริกกะบิดเอา อย่าเอาหลาย
บ่ จักหมาก
อีลอย อย่าใส่เบิด อย่าใส่เบิดข้าวเบือน่ะ ใส่ หุบออก เอาออกอีก เออ พอแล้ว พอแล้ว ลอย พอแล้ว เอาหมากพริกใส่จักหกเจ็ดหมาก
เจ็ดหมาก
สิอาบน้ำบ่น้อย <laughs> ก่อนสิอาบน้ำอยู่บ่ จริงจังนี่ติ ตำแหลกๆ แหลกแล้วบ่ แฮง ไปใส่เบิ่ง เออ พอ มาเอาเห็ดออกไปปาด ล้างให้แม่ เร็วๆ เอา เอาออก เอากระซ้ำออกมา
ใส่กระซ้ำ
กระซ้ำ กระซ้ำ มันบ่แม่นกระซ้ำ อันนั้นมันหม้อหุงข้าว
อยู่ไส
หั่นน่ะ โอ้
ไส
นั่นกระซ้ำสองอันทางหลัง
ไหน นี่ ปาดยังก่อน
ตีนมันออก
นี่
ปาดอ่อนแท้ เอาแก่ๆแน่
นี่
บ่ <laughs> เอาลง โตใดปาดลงแล้ว แล้วก็ลงข้างนึง เอาเห็ดลง เอาดอกเห็ดลงกะซามนี่ อย่าปาดให้หลายๆ หยับออกมานอกพี้
เก็บมาพริก
เออ หม้อก็ผุดออกๆเลย
อะไรจะหาเนี่ย เราจะไปยกกระสอบใหม่นั่นแหละ ยกไปนี่ย่างบ่ได้เด้อยายเอ้ย
ประมาณที่ 25 จั่งให้เลามาใหม่ ย่านมันบ่พอ เผื่อแม่นโลด กินเบิดบ่ลอย
มันจะว่าเอาเบิดเลย
ปาดออก ปาดออกหมดๆ แม่ว่าเมี้ยนข้างนึง โตปาดนั่นก็ได้
มันข้างนึง
ก็ซ้ำเด้ โตใดมันก็ฮู้ โตใดปาด โตใดบ่ปาดบาดนี้ ก็เขี่ยหาแล้วว่า ทันปาดนี่ จีกออกแต่กันเลยโลด
ออกง่าย
แกงเห็ดใส่น้ำออเจาะ อีพ่อเลามักซดน้ำอะจ๊ะ
แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ
บ่
ซดเข้าไปแล้วยำแตกเปาะๆ สาวอ้อๆ กินแกงเห็ดเผาะ
เตาะๆ ฉีกให้แม่แน่ติ ฉีกเป็นดอกไผดอกมัน
โอ้มีแกงเห็ดให้กิน
ใส่เพิดบ่ แล้วยังใส่ได้เสื้อตัว บ่ขาหัวบ่
ว้าย สิไปเฮ็ดนำเอื้อยบ่
มัน
เออมัน อย่าไปถ้าย่านมีดย่านมีดปะ
อามี
อ๋อจักส่งขี้
ตะขี้เกียจนะ
อืม อย่าไปบายดิลูกมันเผ็ด สิแซ่บ
อย่าไปบายพริกเด้อ
สั่งดิ
ดีใจ ดีใจ
ไข่ไก่
ใจจะ
มาจิว่าเจาะอีฟอเรามากินแกงเห็ดเพาะเจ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 าะจึงจึง
เอาลงคนดีๆไว้ไป
มา
ใจใจ
เอามีดเอามีดเมียนเอามีดเมียน
ใจยิ้มใจ
ลูกทิมลูกแล้วนะ
ยังบ่ทันแล้ว
แกงเห็ดนางรมกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
ไปกินขยะ
ชดฮ้อนๆ ช่องไอ้น้องพากันซอยเอียดกิน เอื้อยซอยน้องป่วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิขึ้นเอื้อยเลยนะ
อย่าขึ้นเอื้อยนะลูก
คนซ้ำกันปะสิขึ้นกัน
เห็ดเอื้อยแพงเอื้อยแม่บอกไว้ไหน
แล้วป่านะ
ถ้าแม่เมื่อส่งมื้อนี้เลย
โอ้ย
ตามหูกัน
ไปดึกด่าเอื้อยบ่
เยอะ
อร่อย
บ่
หัวยากมาก
ไล่เอื้อยถือหัว หงายทวนเด้อ
ง่ายกว่า
สิไปใช้นะ
มาพี่มาพี่ตุ๊กแกเดี๋ยวผมไป
ไปเอาน้องไป
ตุ๊กแก ตุ๊กแก มันมาตุ๊กแก
อย่าเฮ็ดมันสิทับตีนเจ้าของลูก
ใช่อย่างนั้นบ่ได้แม่จริง ขี้เกียจขี้มือ
แม่ติงใส่ในระบ่ได้
ใส่ได้ใส่นะ
ตักเอา
จะเอาไงเอามาใส่
กินขี้มือกูน่ะดีเลย
มันก็สิเอาแนวตัก
โอ้ยแม่แล้วแล้วน้อยเอ้ย
โอ้ย
สดเต็มๆโลดงานนี่
อย่ากินขี้มือแม่นะมันดีแล้ว
มือเลือดล้วน
อันน่ามันจะขึ้นหล่อถูกไอเดียนะ
ถ้วยสิแตกลูก
เนี่ย
อย่าเฮ็ด
มาตีถ้วยถ้วยเลยอันนี้นะ
จักการเจ้ากิน
ดูดิ มันหนักหนักหนักเลย
ใส่พริกอิหยังเรียบร้อยแล้วบ่เอ้ย
นี่อ้าลืม
เอา
ผักติ้วก่อน
บ่ใส่ผักติ้วมันก็หมดแซ่บเลยเนาะ
ติ้วก็จนเป็นแบบนี้มันสิส้มมัน
โอ้โหมันก็ส้มแล้วเจ้าก็ใส่หลายๆโลด เอามาใส่
เก็บมาหลายนะจะไปของข่อยเบิด
เอาไว้สิเอาไป <laughs> จนมันเหี่ยวจั่งได้แกงเลย
หลายต้องน้องเลยลูก
ตอนมันบ่เหี่ยวก็บ่แกง
ว่านี่มันมีแนวกินอยู่เด้ปลาดำกับ แม่
ใส่ปลาแดกแล้ว
นะ มันจะไปใช่
ใส่เลย ลูกตัวนี้สิกินกับหยัง
ปีกแหนมมันกินบ่ แล้วก็ทอดไข่ให้มัน
เจ้าก็โทษนั่นแหล้วก็สิไปหาผูกงัวผูกควายแล้ว
เอามามันจะไป
น้องเด้น้อย น้องเด้ร้อย
เอาไผ่ลงแล้ว
ยังนะยังบ่ได้ขึ้นเฮือน โตขึ้นโตคือบ่ลงซะ
นี่คือนี่ใช่
ขึ้นไปเฮือนตอนนี้ สามแม่ลูก หอมอยู่เด้ ตอนใหญ่ๆคำโตๆเลย บ่มีที่ฉีก เนาะ ไผบ่แห้งบ่แห้งอยู่เนาะ
อืม
หอมก็บ่หอมแน่
เหม็น ไผเอาตั้งใส่ขยะ
พริกลงไป พริกลงไปเลย
เออน้ำยานางก็มีเนาะ
ก็บ่ใส่
เมื่อกี้ใส่น้ำยานาง
ใส่น้ำยานางน่ะแซ่บเดะ
เขียวเลย
มันแซ่บเขาปกติเขาเจ้าแกงเห็ดเขาก็ใส่อัน ก็ใส่น้ำมันซื่อๆเทื่อหน้าจัง
ไปที่เดินหนึ่งมันให้ลูกกินเนี่ยล้างที่ละ
ขอเอาไปล้างก่อน
เทื่อหน้าจังอัน ใส่ มื้ออื่นแกงยังใส่น้ำยานาง
ไม่มีมืออื่นอีกบ่
นี่ตัว ลูกสาวข้อยอยากกินมันบาด
ล้างเอาอีกแล้วจะล้างเอา
สินึ่งมันเพราะว่า
เลือกมาเลือกเอา เลือกเอาไปล้างอีกเครื่องกูร้อนมึงยาวลงมาเลยนี่
ลูกชายข้อยปัด
มาสิเห็น
สิน้องสิเล่นน้ำลูก หุบเอาโลด
มึงขอได้นี่
เอาโลดแหล้วเอาตัวน้อยนะน้อยมันยังสุกไว
บ่ ไป
เลือกเอาดีๆจะไปเอาตัวแมงเด้ ตัวแมงกินบ่ได้เด้มันขม คันมันมีตัวแมงนะ
ตัวแม่แบบไหน
ให้แม่นะเอาให้หน่อยเอ้ย
เลือกเองเลยจ้ะ
บ่พอก็สิกินคือกัน
ไปเอาอันไปทิ้งขยะนะ
พอแล้วมันกรีดลูกชาย
ไปเผาไผ่
พอแล้ว โอ้ยคันสำนักบ่นึ่งมันได้น้อยหมกกินโลด หนึ่งเอาเลือกเอานี่เฮ้ย มาแล้วเขาก็กินหลายคนเลือกเอามาล้างให้ลูกนะ
กินหลายคนใช้สีเมียนเลย
กันนั้นแล้วก็มันก็ได้หนึ่งแล้วก็ยังขี้ไล่ก็เป็นเศร้าพู้นแหละ
ไปเศร้าใช่
เศร้าหัว
สีเมียนอันนั้นนำเลย
เห็ดหวานบ่
มันต้องใส่ผ้าขาว
เออพอแล้ว
ใส่ผ้า
หยังลูก ล้างมือ ให้แม่ล้างให้เร็ว
มาได้ ไม่ได้เลยอ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวไปย่างย่างย่าง
อันดับ
ย่างมาย่าง
บ่ดุมแน่
เออตุ้มกระตุ้มตุ้มกระตุ้มลูก
มามา
โอ้ลงไปหลุมไปนำมาก็ถ่ายคลิปก็จนเฮ็ดกินกันจนมาแล้ว แต่เว้นกำลังสิตกเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า